สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ งานเข้าแล้วจานต้น แรงหรือเปล่าดิ รถปลอมเหรอ จะเสียตูดหรือเปล่าแล้วจานแจ็คจะเสียตูดหรือเปล่าเฮ้ย ดะเวนดีดยะยะยะ นี่ครับโชเฟอร์รถไถสั่งมาจากแดนไกล เดี๋ยว ต้นเดี๋ยวไปมีดรองก่อนนะลงก่อน ไปมีดรองก่อน เดี๋ยวไปมีดรอง เดี๋ยวไปมีดรองเขาว่า ไปเลยบ่ รองดีกว่า เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองไปมีดก่อนเข้ามา ฮะ ฮะ เอา ลง เอา <laughs> ตะเลิด ไม่ถอยเหรอ
เดี๋ยว
เย้
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยันต้นเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอาเลย พอ พอแล้วมาแล้วเลย นอ บานตี
กันนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ไงครับ
ใจแบบเกิดการเพิ่ม
โอ้ ยับอ่ะ
รู้ล่ะ
สรู้ล่ะ เสียต้นครับ
ไอ้นั่นเลยน้องเลย โอ้ไทยเหรอ
นะ คนขับรถไถไม่คือ รถไม่แรงหรือคนไม่คือหรอ เอา โอ้ เย้ ต้นเอาลงกัน
ใส่มึงอ่ะ
เอา นี่โบกเทปันมาทั้งข้างพี่นาย ถอยวิดดินพ่อยเด้อ เออปั่นมาทั้งข้างนี่ ลากบ่ มีโซ่ไหมจ๊ะ มีโซ่ไหมต้น ลากก่อนบ่
ไอ้เรื่องบอล ดันกู ฮะไอ้เรื่องบอลกันเลย เดี๋ยวจะมาดันเลย
มาเลยมาเลย
ไอ้นะ
พอพอพอ
น่ะโอ้ยกำลังอ่ะดาโลน่ะ ยกกุญแจใจอ่ะดาเกียโลน่ะ
โลซีบ่
โล2โล3ก็ได้ให้แต่มันมีแรงอ่ะ
โลสามโลสาม
หน่อย
เออ
เรื่องกำลังมึง
<laughs>
รอเอง
โลซีเลยโลซีเลย
โลซี่โลห้าโล
<laughs> เออ บอกว่าถอยพ้นดินส่ง800,000เลย เสียต้น โอ้ ยังไงเนี่ย ฮะ เลย โอ้ มาขับมาขับ มาขับรถน้ำ เดี๋ยวเธอต้นขึ้นเอง เร็ว มาขับรถน้ำ
งัดล่องอ่ะ
เออเอาแย่งกันขับรถไถเลยทีนี้
งัดจริงเลย โอ้เฮ้ยมันนะ งัดเรื่อง
นะ โว้
ไปแล้ว
ไฟไปไหน
มันดันเมื่อกี้แล้ว
แจ็คโอ้ แจ็ค <laughs> อุ้ยร้อน
ดันมือพึ่งอะไรเลย
เออ
ฮะ
แย่งกันกับรถไถแล้ว
ก็นู่น
ยังหน้าโต เดี๋ยวปูดินแห้งของเขาได้สบายเนาะ
บัดพลึงไงเลย ต้นตาเว้ย
แต่ต้นถอดยางออกก่อน
ผมชวนปักลื้อเนาะไหลไปตุ้ย
โดนที่ไหน
จมรถบา
โอ้ ไปถึงจมเลยบ่
จมเลย
หยาบ
ไงล้อเลย
โอ้กันชน เย้ ไหวบ่สเตย์ดู
ลากจนขาดเลยลากจนขาด
เอา มาดูสูตรใหม่ครับของอาจารย์ต้นหน่อย
เรื่องวัดได้ดิ นี่เลยรถคันนี้เองยกตาม ยกตามเจ็บน้อย ได้ยังเด็กมาได้
<laughs> รถไถเครื่องมันจะพังแล้วครับควันขาวเลย ถอยมาพี่กันเลยนะมันติดเสานี่มาพี่หักมาพี่เลย ต่อกองพี่อะมาเพิ่มพี่ เออลงหักกันเลย ฮะ เอา เอาเร็ว เร็ว เอา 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 ไม่ใช่คันนี้จะจมอีกวะ
โอ้ยดูโอ้ ต้องเต้รถ
นายพี่เมฆลากก่อนเด้อนาย เอาดำลงก่อนอย่าฝ่าดินลงมดลากใส่ต้นก่อน อย่าฝ่าดินลงมด เอาละครับ ศึก พอ คันไหนโอ้ นายไปเลย คันนี้ลาก สเดอร์มาลากเด้อ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห Come on. โอ้ จมสองคันเลยครับทีนี้ อันตราย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวช่วยทีมงานรถขึ้นก่อน บ๊ายบายครับ